อันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ ในป่า
เว้ย <laughs> อาย ยา อายข้าวลูกวะ
<laughs> ใส่ชุดสีสันนะครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่ในป่า นี่ครับ วิธีเกี่ยว
รกมาก
แบบนี้เขาเอิ้นฟ้อนข้าวเด้ครับนี่ นี่ฟ้อนข้าว มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยอ้ายกับพี่นาง เกี่ยวยากบักคักครับนี่ นี่ป่าข้าวครับ แต่ว่าบ่เห็นฮวงข้าว ต้องค้นหาเอาในใต้พุ่มไม้ นี่ครับ วิธีเกี่ยว เกี่ยวแบบนี้ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ฮวงข้าว นั่นมาแล้ว เกี่ยวเอาจั่งซั้น วิธีลงด้ามเกี่ยวลงแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ เดอออก เดอหญ้า เดอต้นไม้ออก เดอป่านะครับ แล้วจั่งเกี่ยวเอา นี่ครับ นั่นนะครับ ชาวนาลำบากลำบน เกี่ยวข้าวซั่วสิได้แต่ละฮวงนะครับ เทิงเอาตีนเดอ เทิงเอามือเดอ เกี่ยวยากบ่
ออกไปแล้ว ยากบักคัก
ยากบักคัก นี่ครับ ฮวงข้าวเห็นบ่ครับ ฮวงหนึ่งจะพอแล้วนี่ นั่น เกี่ยวเอา เดอหาอีกแล้วครับ เดอหาฮวงข้าว
จนว่าเบิดน่ะก็เสียดาย
หือ
เล็มจนเบิดพู้นแหล้ว ก็เสียดาย
เล็มจนเบิด เสียดายฮวงข้าวนะครับ เกี่ยวมาแล้วจักมื้อนี่ สี่
สี่บ่สี่ห้ามื้อ
ห้ามื้อครับ
ถ้าบ่มีหญ้าก็เกี่ยวไปได้ง่าย
ถ้าบ่มีหญ้าเกี่ยวได้ง่ายนะครับ นี่ ทุ่งนี่เขาเจ้าปลูกหญ้าพร้อมครับ ให้ความชุ่มชื้น ชุ่มชื่นกับข้าว ข้าวจั่งสิบ่ตาย ข้าวแฮ่งบ่เป็นราคาเด้อครับ ปีนี้ 6 บาท 50 หนึ่ง ยังเกี่ยวยาก เส่อสิได้แต่ละฮวงแต่ละเม็ดครับ พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็ลองเบิ่งครับว่าเฮาสิเป็นเกษตรกรดี เฮาสิตั้งใจเรียนดี ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ 4 นาที เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมาถ่ายใหม่ อื่นเพิ่นสิพาไปเกี่ยวอีกป่าหนึ่ง